ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางเลขมีที่มาของคุณตาพงนะคะงวดที่ผ่านมานี่เขา90ตรงๆนะคะ บนนะคะงวดนี้จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นะคะ
หกตัวเขาลืมเขียนเลยว่าผมนี่
นี่เด้อค่ะเลขของคุณตาพงเลขมีที่มา ถ้าไม่เข้าเลิกให้เพิ่นว่าบ่ถือให้ปาดข้อหอยพี่น้องเอ้ยเขาอีหลีแยกบนแยกล่างข้างบนให้0440 0990เข้าเต็มเต็มๆเลย90
เข้า90หางเดียว
เออ
นะครับ
เลขมีที่มาพี่น้องเอ้ย FC กับบ่กล้าลงทุนเพราะว่างวดก่อน
เลขที่ที่มา
FC ลงทุนนำบ่เข้า
ให้บนก็เข้าบนเนาะ
งวดที่งวดวังหันเพิ่นก็เลยบ่กล้าลงทุนนำนะคะ
เพิ่นบอกว่าเป็นบนเลย เพิ่นบอกว่าเป็นบนแล้วจะข่อยก็มักเลขบนเด้ข่อยบ่มักเลขล่างนี่น่ะ
นะคะเขา 90เต็มๆเลยเลขมีที่มาคุณตาพงไม่ถูกโลกให้ไม่ถูกเลิกให้เหมือนบ่ลุงมื้อนั้นเขาบอกว่า
แม่น
ถ้าบ่ถื
มั่นใจครับ
อกงวดนี้เศร้าให้บ่ต้อง
คันบ่ถือเลิกให้
ข่อยบอกเจ้าซื้อ
อันนี้
เลย
เอา
ว่าซั่น
เซาให้เลยเพิ่นว่า
ซื้อเอาให้ได้ ซ่อมรถใหม่ซื้อรถใหม่ข่อยว่าเนาะบ่
ซื้อเอาจังได้เลขใจายครึ่งไปซื้อน้ำหาย
ข่อยว่า จ่ายเครื่องติ
FC เพิ่นก็โอนมาให้มีอยู่ท่านหนึ่ง
เออ
แม่เกสร100 บาท
บ้านไหนนะ
ลุงเป็นคนรับสาย
กลุ่มภาวะครับ
กลุ่มภาวะเนาะ
หัวกลุ่มเพราะว่าติ
มาจากกลุ่มภาวะ
แล้วก็ ไอ้ทางช่องเฮา สมทบอีก200เป็น300 บาทกับเข่าอีกกระสอบหนึ่งเพราะว่าคุณตาพงบ่มีหน้านะคะนนทิยาแล้วเขามาให้สอบหนึ่ง
ได้เขามาฝากคุณตาพงพร้อม
เด้อค่ะตังไอ้ของแม่เกสรกับของนนทิยา คุณตา
ตา
ฮะ
เพิ่นฝากเงินมาให้
เอาโอ้คือดีใช่ปะ
อันนี้เพิ่นฝากเงินมาให้
เป็น300 บาท
นี่
ให้ถึกอีกเด้อให้น้อยๆคือเก่าเด้อจังสิมีคนลงทุนนำคันให้หลายโตเพิ่นบ่กล้าลงทุนได้เลขมิติมา
โอ้ให้ถืออีกเด้อ แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่น แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นบ่ทันส่งมาเด้อ
อ่ะบ่มันท่านได้ส่งมาบ่
บ่ทันได้ส่งมา
เอานี่ค่ากับข้าวเด้อตาเด้อ
โอ้
ค่า
ตาเฮง
เออ
กับข้าวอีกร้อยหนึ่ง
ก็ให้เอง
ค่าจะบ่อยากซื้อ
นะครับ
จัง
อันนั้น
บ่มัก
เขาเอามาให้แล้ว
ปฏิว่า
อันนี้ค่าซื้อกับเขา
เอาแตะเขามาให้เสียวหยังกลับเนาะคือบ่ให้ค่ากลับปฏิว่า
ที่ เออเออ เดี๋ยว
เอามาให้อีกเลขมิติมาเอามาหน่อยๆคือเก่า
บ้านนี้ คอยบ่เลขคอยจะเป็นเด้อบ่เฮงๆเด้อ
เสียมาให้คือเก่ามันบ่เลขมิติมา
มา
เลขมีที่มานี่
เพิ่นบ่ทันส่งมา รอวันศุกร์
วันศุกร์โอ้วันศุกร์หน้าบ่ครับ
ศุกร์หน้า
สุกหน้าบ่แม่น
เออ วันศุกร์หน้าเพิ่นสิมา
อ๋อมื้อนี้วันอาทิตย์อ๋อ
มื้อนี้วันอาทิตย์วันศุกร์หน้าก็ว่าง่ายๆก็อาทิตย์หนึงไป
ศุกร์หน้า เออ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งใจเย็นๆเด้อ
เนาะ
แม่น
ค่ะ
บ้านนี้เอาเลขข่อยก่อนเด้อ
อ๋ออัน
ไปซับเปิ้ลก่อน
เลขคุณตาไปเพิ่
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ซับเปิ้ลดอกๆ
นว่าซั่นเพิ่นว่า
เฮ็ดดอกๆซื่อ เพราะข่อยมันก็ถืออยู่ดอกแต่ว่ามันถือแต่ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวยามใดก็ได้
ส่วนมากมันสิเข้าตั้งแต่เลขวิ่งเลขเด่นเนาะ
เออ นี่เด้อเลขข่อยเฮ็ดไว้เด้อข่อยจะบอก มีอย่าว่าหลายเด้อมีสามตัวเด้อ
เว้าเลยค่ะ คุณตาเดี๋ยวหนูสิจด
เนี่ย
คุณตาเว้าเลขเลย FC เพิ่นฟังนำเพราะว่าหนู
3 4บ่โอ้ย38
338บ่
แม่น
3 3 8
3อยู่หลัก10 39
338
3 3
339
339
9
334
3 3 4
เฮ็ดสองตัวเพิ่นน่ะเพิ่นสิว่าซื้อ
บัดนี้ตัดสองตัว38 39 34มันบ่ค่ะ
แม่นตัดเท่านี้บ่ตัดนะตัวอื่น
38 39
บ่ตัดเกินนี้เห็นบ่ครับ
34เน้นสามหยัง
เน้นอัน38 39
เน้น38 39เลขสามตัวเน้น338กับ339มันบ่ตา
แม่นตัวนี้ตัวนึงก็บ่เน้นดอกแต่ว่าซื้อไปนำกันนั่นล่ะซื้อเท่าใดก็ซื้อรถ
ถ้าวิ่งนี่ให้วิ่งสามมันบ่
วิ่ง3เลยมื้อนี้
วิ่ง
เพราะว่าเห็นสามหลายหนูก็เลยถาม
ถ้าวิ่งให้วิ่งสามเนาะ
นี่3กับ8
วิ่งสามบนล่างบ่ ตา
มีแต่บนนี่
อันนี้เฉพาะบนบ่
มีแต่บน
วิ่งสามบน
อันนี้บนอย่างเดียวบ่ครับตาครับ
บนอย่างเดียว
อ๋อบนอย่างเดียวนะครับ
บนอย่างเดียว
เด็กมีที่มารออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ
แม่น รอก่อน เอาตัวนี้ซุมนี้ไปซัมเปิลซะก่อน
มีซ้ำนี่เป็นบ่คะตา
แม่นมีเท่านี้ล่ะ
อ๋อบนอย่างเดียว
แม่น ก็เขาบ่มักเลขล่างเนาะงานเขาบ่มักเลขล่างเด้ ยาย
บนอย่างเดียว
ข่อยซื้อ มันบ่แม่นเลขข่อยเนาะข่อยบ่มักปานใดเนาะ ข่อยซื้อตัวละ20 บาททั้งนั้น
อืม
ตัวละ20 บาทข่อยถือเด้
ก็เลยว่าโชคดี
บ่มัก ที่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ถือสิเศร้าให้คุณตาก็เว้าตามเพิ่น
เออ
บ่ตามเพิ่น
เพิ่นฝากคำเว้ามาก็เว้าตามเพิ่นมันบ่ถืออีหลีบัดนี้
ข่อยลงทุนบ่เกินตัวละ
ตัวละ 20
100 200ละว่าหลาย
อืม
ธรรมดาข่อยเล่นน้อยๆนะ
บ่มักก็เลยซื้อตัวละ20มันบ่ค่ะ
ซื้อตัวละ 20ข่อยได้เงินพันกว่า
สรุปว่าเลขมีที่มายังบ่ทันมาเด้อค่ะรออีกหนึ่งอาทิตย์
บ่ทันมา
อันนี้สูตรของคุณตาพงให้ไปก่อนซัมเปิล
เอาซุมนี้ไปประกอบกัน
เป็น 3 3 8 3 3 9 3 3 4
เลขซุมอื่นซะก่อน อันเจ้าอื่นซะก่อน ติด 3ละ
เลขสามตัวก็มี38 39 34ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายสามตัวเดียว
สามตัวนี้ข่อยดิ้นบ่หลุดข่อยมักแห้ง
บนอย่างเดียว คุณตาว่ามักแห้ง
มักแห้ง
มักแห้งมักหลายต้องรอเลขมีที่มาว่าจะมาคือกันบ่บ่ตา
แม่น มันสิเป็นจังได๋ติดเลขเฮาบ่
เสียง เสียงน้ำ
อย่าซื้อหลาย
เพิ่นก็สิไปเสี่ยงเบิ่งฝันเบิ่ง
น้ำที่คือบ่เปิดน้ำใส่
โอ้สายยางรุดตา
เสี่ยงฝันเบิ่งค่ะ
ที่ เฮ็ดให้แน่ โอ้ยมันเป็นหยังจังหลุด
สายยางรุดปิดไว้ก่อนเนาะ
ปิดรถซั่น
มันเอาไปเสียงบ่รบกวน
เอามันเป็นหยังจังหลุดพุ่น
อีกอาทิตย์หนึ่งก็จังจะเอาเลขมีที่มามาให้เพิ่นโทรมาบ่ตา
ชูมาแล้ว
โทรมาเพิ่นว่าจัง
ได้คุยกันหรอบ่ครับ
คุยกันแล้ว
เพิ่นว่าจังใด
เพิ่นว่า อีกจักระยะก่อนนะเอาเน้นๆก่อน
จ้าเอาเน้นๆเอาข้อประกันคือเก่าอันบ่
เอาเน้นๆแม่นเอาเน้นๆก่อน
<laughs> เพิ่นว่าหันเนาะเพิ่นเว้าท้ายๆคลิปเพิ่นว่า ประกันบ่ถือไอ้ปาดคอ
แล้ว อัน
เพิ่นว่าบ่ถือเลิกให้เนาะตอนท้ายๆคลิปหนูก็บ่ได้ลงหนูตัดออก
เลาะเลขสิออกไหมเลาะเลขเลาะมือเลขสิออกไหม
ค่ะ
เพิ่นโทรมาจำก็ได้เพิ่นว่าฝันได้ 790แม่ นี่ 790ข่อยเลยว่าโอ้ยหกกูเด้หกมันคุมเขามองอยู่ไปใส่ใส่หกเลยเอามาใส่ข่อยเอามาใส่เรามึง
อืม
ข่อยสิซื้อตัวละ10 บาทมานี่ข่อยเลยขี้ข้านออกไป
มันก็ถือ คันเอาไป
หก
ถือสามตัวตรง
เออ 690แม่ ของข่อยเห็นไหม
ค่ะ
ข่อยสิซื้อตัวละ10 บาทซื้อน้ำเขาเด็กน้อยหมู่นี่นะ
ค่ะ
อยู่กลุ่มเฮานี่ล่ะ
เลยบ่ซื้อจ้อย
ข่อยเลยขี้ข้านออกไป ออก
อืม
เลขออกเลขออกมาบ่ขาสั้นเหมือนติตา
อีหลีไหม บ่เป็นหยังสร้างหัวมัน
มันชินแล้วบ่ครับ
เออเจ้าของดวงบ่ดีเนาะ
อืมถือว่าเป็นดวงของ
ได้
ดวงบ่ดีเด้
เจ้าของที่
แสดงว่าดวงให้ได้แค่สองโตสาม
นะครับ
แม่น
โตเขียนได้ก็บ่ได้ส่ง
เลขข่อยนี่ติดมาตลอดแต่ว่ามันเป็นหยังจึงบ่ถือสองตัวสามตัวจักเทื่อ
อันตัวคู่บ่ถือเนาะถือแต่ตัวเด่นเด่นเด่นตัวใดมาผัดเข่าอยู่เนาะคุณตาเนาะ
โดน ทุกครั้ง แม่น เนี่ย
ครับ
อันมันวิ่งสามนี่เลขตัวเดียวนี่
ครับ
หนึ่งหันมันวิ่งตัวเดียววิ่งหกเด่นหนึ่งหัน วิ่งหกแต่ว่าตัวเด่นเก้า มันก็บ่ถือคือเก่าเขาบ่มีศูนย์บ่ล่ะเพิ่นมีศูนย์
แม่นครับ
อ๋อเป็นบนอย่างเดียวหนูบดเขียนว่าบนล่างบนล่างอย่างเดียว
อันนี้บนอย่างเดียวนะครับ
เออแล้วแต่เพิ่นสิกลับเอาแต่ เลขเฮามันบ่กลับ
อันนี้บ่แม่นเลขกัน ที่มานะครับเด้อ
เลขมีที่มายังบ่ทันมา
เลขมิถิมายังบ่
บ่ทันมา
รออีกหนึ่งอาทิตย์
มานะครับ
เออ
อันนี้เป็นเลขบนอย่างเดียว
อันนี้เป็น เลขบนอย่างเดียวสูตรของคุณตาพงนะครับก็บ่เคยพลาดนะครับตัววิ่งเพิ่นนะ
เพิ่นนั่งสิถือหลายเพิ่น
ผู้ใดมี ตัววิ่งเด่นๆก็เอามาประกบกันก็ได้นะครับ บนอย่างเดียวนะครับเด้อย้ำว่าบนอย่างเดียวนะครับ
บ่แม่นเพิ่นส่งให้แต่อันข่อยเดิเพิ่นส่งให้หลายคนอยู่เด้
เน้น 38กับ39นะครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีผู้นี้ เพิ่นส่งให้หลายคนอยู่
ก็ส่วนมากเพิ่นก็แบ่งปันไปนั่นล่ะ
เออ
เพิ่นก็สิใช้คำว่าผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี
อดเอา
อาทิตย์หนึ่ง
เออเอาไปฟังตัวนี้ก่อน
จะได้ ก็ซื้อท่านอยู่ดอกเนาะ
เอา ไปฟังตัวนี้ก่อน38 39 นี่เอาไปฟังก่อนนี่
ว่าเดือนนี้มี 31มื้อเนาะ
ครับ
แต่ว่า34ข่อยบ่มักเด้ยามบ่มักยามใดมันออกเด้
หาเทียเลขของมีที่มาของผู้ใหญ่ใจดีมาตัวเดียวกันก็เพราะ
มาเดียวก็หังดีแล้วเนาะ
หนักเลยเนาะ
เออก็หังดีแล้ว
หนักถึงหนักมากเลยเนาะคุณตาเนาะ
งวดว่าหันตาว่าของตากับว่าเลขมาเก่าเนาะของเพิ่นกับมาเก่าคือกัน
มาเก่าคือกัน
เออ ข่อยดีใจหลายขึ้นข่อยลืมเขียนอัน0660ก็ยังว่าแม่นบ่ซั่นโอ้0990ไหม
อืม
ข่อยลืมเลยไหม นี่ข่อยยังเขียนไว้ข่อยยังพิมพ์ไว้อีกซ้ำข่อยยังแห้งข่อยยังพิมพ์ไว้อีกนี่ตัวข่อยลืมเขียน
เลขมากคือกัน
ข่อยดีใจแห้งข่อยว่าผมจอกมันบ่ซั่นแม่นไหม
ดีใจแห้งดีใจแห้งว่าเลขเขาเจ้ามาก
แม่นไหมข่อยดีใจแห้งข่อยลืมเขียน
โอ
คือกัน
้
ข่อยเลยบังคับเจ้าซื้อเอา
95
ข่อยบังคับเจ้าเขียนเอา0990อยู่ไสซั่น
90 อืม
มันบ่ทันมาอยู่ทางพี่มันสิมาทางพี่ <laughs> แต่ว่าเนาะ
<laughs>
เนี่ยตัวนี้ล่ะ
วันว่าหันเว้าคักอยู่เลยเนาะบ่ถือ
อ่า
บ่ถือเศร้าให้
เจ้าให้
วันว่าหัน
อืม
ท้ายๆคลิปว่าบ่ถือไอ้ปาดคอ
บ่ถือเสปาดคอจ้ะ
สิบอกให้ฟังได้
หนูจะได้เว้าหยอก
อย่าบอกได้ว่าปาดคอหอย
สิบอกให้ฟังได้
หนูจะได้เว้าหยอกเล่าอยู่นะ
ผมได้เสียวอยู่เนาะ ครับ
บ้านอเมริกนี่เจ้ามือหนีหลายดิ
นี่เฮ็ดหยัง
อืม
เจ้ามือลักหนีเลยมันถือเลขตัวนี้
เจ้ามือย่าน
บ่มีเงินจ่าย
เขาบ่ใจเขาบ่ใจดิเลย
อืม
เขาบ่ใจหลายเจ้าดินี่ บ้านอเมริกนี่
อืม
เอ้าก
หลายคนถือหลายคนมัน
บอยู่ไสมาห้องอบๆอยู่นี่มัน
กบนี่มันออกไป เลยแต่มันสิออก
เลี้ยงกบจังใดจังปล่อยกบออกคอกปานนี้ตา
มัน ออกได้ก็สร้างมัน หลายคน
พุ่นน่ะ เอิ้นหาเจ้าของ
เออ
อ้าวใกล้ๆอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจังจะมาตามเลขมีที่มาให้นะคะสำหรับคลิปนี้มิตรเลขสูตรของคุณตาพงนะคะ
มันเหลืออยู่นี่มันเหลืออยู่นี่ เออ
สูตรบนอย่างเดียวนะคะ มี3คู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ้าวขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อค่ะ ที่หาแนวทางมาฝาก FC นะคะ
เออ
เลขมีที่มายังบ่มากก็เอาสูตรเจ้าของให้ก้อนนะคะ รออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวคุณตาจะตามเลขมีที่มาให้นะคะ
อย่าเผลอมันบ่แม่นศาสดาจักคนดอก
จับไว้จับไว้เด้อพี่น้องเด้อ
มันต้องถือละจักมือหนึง
คุณตาพงเพิ่นกันแน่คือกัน